สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่น ให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้ได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone ที่เป็นรุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้ก็คือ iPhone 15 Pro Max นะครับ แต่ว่าอีกไม่กี่วันรุ่นนี้ก็จะเป็น iPhone ที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมี iPhone 16 Pro Max ออกมาวางขาย น่าจะช่วงประมาณกลางเดือนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามได้ที่ช่องของเรา แต่ว่าคลิปวันนี้เรามาดูราคาล่าสุดของ iPhone 15 Pro Max กันนะครับว่าก่อนที่จะมีการเปิดตัวหรือว่าวางขาย iPhone 16 Series iPhone 15 Pro Max นั้น ราคาปัจจุบันสำหรับเดือนกันยายนนะครับลดราคาลงไปหรือยัง ถ้าลดแล้วซื้อตอนนี้เลยดีไหม หรือว่าควรที่จะรอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนถ้าท่านดูคลิปนี้จบ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ซึ่งเดี๋ยวผมจะมี iPhone 15 Pro มาให้ดูด้วยนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 กันยายน ปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ iPhone 15 Pro Max กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็เป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ขายโดยทาง Apple โดยตรง ถ้าจะสั่งซื้อ 15 Pro Max จาก Lazada ต้องสั่งซื้อที่ร้านนี้เท่านั้น ได้เป็นของแท้แล้วก็ได้ราคาถูกด้วยนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ 48,900 ลดราคาเหลือ 41,990 บาทเท่านั้น พิเศษมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลย คูปองหรือว่าส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ สามารถเก็บมาใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้ บางท่านเก็บได้เยอะอาจจะซื้อได้ในราคาไม่ถึง 40,000 บาทด้วยซ้ำนะครับ ยังไงลองกดเข้าไปดูก่อนได้สำหรับส่วนลด ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนชำระนะครับ ซึ่งเขาให้ผ่อนสูงสุด 10 เดือน การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าการเก็บเงินปลายทางก็ลองเข้าไปเลือกดูก่อนได้สำหรับสีมี 4 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 256 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 15 Pro Max จากร้าน Apple โดยตรงนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น iPhone 15 Pro นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เหมือนกันกับ 15 Pro Max ทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ขายโดยทาง Apple โดยตรงเหมือนกัน จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 34,390 บาทเท่านั้น มีคูปองส่วนลดแจกให้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใช้คูปองอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 32,000 ถึง 33,000 บาทเท่านั้น กดเข้าไปเช็คคูปองก่อนได้นะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นโปร 99 ด้วย วิธีการจ่ายเงินเหมือนกันเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ผ่อนชำระได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้สำหรับสีมี4สีความจุมี4ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ผมเลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ใครสนใจนะครับอยากจะซื้อ 2 รุ่นนี้ก็ลองกดเข้าไปดูส่วนลดนะครับ ถ้าราคาถูกใจเราค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ iPhone 15 Pro Max ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วย แต่แนะนำมาสั่งออนไลน์จาก Shopee จะได้ราคาถูกกว่า แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้ด้วยนะครับ จากราคาปกติ 48,900 ลดราคาเหลือ 43,900 บาทเท่านั้น มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee ได้เลยสำหรับสีมีให้เลือก4สีความจุมี 3 ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน Studio 7 เหมือนกันนะครับ iPhone 15 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาเหลือ 36,900 บาทเท่านั้น มีส่วนลดจากร้านเพิ่มให้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับสำหรับสีมีให้เลือกสีความจุมี 2 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูส่วนลดได้เช่นเดียวกันนะครับลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับซึ่งมีโปรเดือนใหม่ออกมาแล้วนะครับมีการปรับลดราคาทั้ง 3 ค่ายมือถือ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าจะซื้อ 15 Pro Max สำหรับการซื้อแบบติดโปรนะครับค่ายมือถือค่ายไหนที่มีราคาน่าสนใจที่สุดไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 15 Pro Max มีหลายราคาหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกสำหรับราคาเครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ 38,900 นะครับลูกค้า dtac แบบรายเดือนมีสัญญา 12 เดือนนะครับราคา 36,200 ลูกค้าที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member ซื้อได้ที่ราคา 35,700 ลูกค้า Gold Member ก็ 35,700 เหมือนกัน ส่วนลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าราคา 36,200 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่มให้อีก 1,500 โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 35,700 ถ้าย้ายค่ายราคาก็จะเหลือประมาณ 34,200 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1499 ราคา 36,800 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1199 ราคา 38,300 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 15 Pro Max ซื้อได้ที่ราคา 34,700 นะครับย้ายค่ายลดให้อีก 1,000 ราคาเหลืออยู่ที่ประมาณ 33,700 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 3 ความจุนะครับเริ่มต้นที่256 GB สำหรับสีมี 4 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองนะครับสามารถไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 15 Pro Max ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,200 นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีสำหรับความจุ 256 GB สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True Black Card นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสามารถไปสอบถามได้ถ้าท่านมีบัตร True Black Card ส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อ iPhone 15 Pro Max ได้ที่ราคา 36,200 เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร 1499 ราคา 37,300 โปร 1199 ราคา 38,800 ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 38,800 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 40,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 41,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 36,200 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 35,200 นะครับเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 36,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1199 ราคา 7,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคา 39,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 40,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 41,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 44,500 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max นะครับ เป็นโปรใหม่ของเดือนกันยายน เดือนที่จะมีการเปิดตัว iPhone 16 นะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 15 Pro Max สามารถนำข้อมูลของราคาข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ